วันนี้แล้วก็อยู่ที่สวนนงนุชนะครับผม เฮ้ย นานๆเราจะได้เจอตัวจริงสักทีนะครับ กับ Ford GT นะฮะ ต้องบอกกันเลยว่าในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่คันเท่านั้นนะฮะ โอ้โห ได้เจอตัวจริงแล้ว พาดูรอบรถกันสักนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ราคานี่แบบว่าไปกันโคตรไกลเลยนะครับเพื่อนๆ สุดยอดมาก ดูตัวจริงนี่ป้าไปแล้ว รัดกับขอบเลยครับเนี่ย RE 50 A 265 40 18 เบรกเป็น AP Racing จานได้อยู่ประมาณ 380 นะครับ แล้วล้อหลังอะ ล้อหลังเป็นโพทันซ่า ตัวนี้จะ 345 35 19 ถ้า 345 แสดงว่ายางหลังมันจะ <laughs> ยางหลังแม่งโคตรเวอร์นะ แล้วดูภายในครับ โหภายในเป็น bucket seat แล้วก็รูกลาง โอ้โหมันเท่มากนะ ดูนี่ ดูภายในดิ แม่งแบบว่าเป็นแบบกดแบบอวกาศเลยล่ะ โห ตำนานจริงครับ Ford GT ตัวนี้นะครับผม ท้ายโคตรสวยนะฮะ ดู diffuser ข้างหลังด้วยนะ นี่ diffuser โอ้โห เครื่องอยู่ตรงกลางข้างหลังนี่ตรงนี้ เป็น Ford GT เครื่องเดิม Exclusive Supercar ทรงแม่ง โคตรโหดเลยอะ ราคาตอนนี้ ใช่ว่ามีตังค์ก็ซื้อได้นะครับ ต้องมี คนขายให้ด้วยนะครับ เขาถึงจะซื้อได้ โอ้โห แล้วดูช่องดักลมมัน air duct อะ เป็นตำนานที่สานต่อมาจากในเลอมังนะครับ Ford GT คันนี้สวยมาก เกินเบอร์เวอร์